นี่เล่นลิเกภาคไหนวะเนี่ย
โอ้เนียง
โอ้โห มาเจอทัพลาวเหรอวะเนี่ยทัพเขมร
โอ้จะได้จัดจะต่อเต้าเหิม ว่าจะได้จัดจะรอเต้าเหิม ระมีนะพอเต้าเหิมได้เมียงใจประโอ
มันพูดว่าไง แปลให้ฟังหน่อย
กองทัพมาถึงมันขอท้าเราสู้ไหมค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวของฉันจัดการให้ในท่อนแรก ถ้า Khomkhai ลูกลำเพลิน
เก็บไอ้ตัวกันข้างบนก่อน โอ้โหควงทวนใหญ่เลย โอ้โห
เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบ เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็แจ็คแมมที
โอ้โหท่าเต้นเลย
เออเลี้ยง ขอบคุณมากครับ
โอ้โห มึงได้รางวัลเสียงดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ขอบคุณพี่นันนะครับ
ในนามเรานี่เป็นคุณจรกิษณะ ในนามเรานี่ชื่อคุณจรกิษณะ มึงเป็นใครแล้ววะมาบอกกูนะให้รู้ ที
เราเป็นชาวโจร เราเป็นชาวโจรหากไม่อยากโดนก็ถอยทับกลับไป โอ้จะเอ๋ยจะเราก็พอไม่ได้
ร้องได้
จะเอ๋ย
ร้องได้
เราก็ลองไม่ได้มาลองดูให้รู้ได้ใครจะตายในวันนี้
ร้องได้
กูก็ร้องได้
มีเฮ้ยกูมีคำถาม
เฮ้ยคำถามด้วย
มีเฮ้ยกูมีคำถามเฮ้ยกูมีคำถามตอบมาหน่อยได้ไหมเอาเสียงเว กูตอบไปนะ
ขอเปลี่ยนคีย์หน่อยขอเปลี่ยนคีย์มันสูง
อยากจะรู้โกทำไมใส่ถุงมือ อยากจะรู้โกทำไมใส่ถุงมือบอกไอ้หนุ่มยาฟื้อโกใส่ถุงมือทำไม
ตอบไปสิ
โกโกโก้ที่โกใส่ถุงมือ โกโกโก้ที่โกใส่ถุงมือ ไม่อยากให้มือเคล็ดเจ็บก็ยังไง
โกโกโกใส่ถุงมือฟังกูมั่ง โกโกโกที่ใส่ถุงมือฟังกูมั่งถ้าใส่ถุงยางมือจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
โก
กากากา อะไรสีแดง
เฮ้ย
กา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 อะไรสีแดงโปรดช่วยชี้แจงสีแดงกา อะไร
กากากาที่มันมีสีแดง กากากาที่มันมีสีแดงอ๋อกาถูกมีดแทงเลือดไหลแดงยังไง เอาไม่ใช่เหรอ
กากากาที่มันเป็นสีแดง กากากาที่มันเป็นสีแดงผมขอชี้แจงก็คือกาเจียวโดนประตูหนีบเลือดออก
โอ้ยเวน มา ฆ่ามัน
โอ้โห โอ้โห เวลา เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เหนื่อยกับเจ้ากูจริงๆไม่เคยรู้ส้นตีนส้นมืออะไรเลย เห็นภาพท่าตะโกนว่าระเบิด กะว่ายังไงก็รู้กันเพราะมาด้วยกัน แม่งไปก่อนโจรอีก ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ย ไม่เห็นมันดังวะ
นั่นเองเขาบอกระเบิดระเบิดก็นึกว่าระเบิดดังตุ้ม
ใครเป็นคนตะโกนระเบิด
ก็นั่นน่ะสิผมไม่รู้
แหมนี่แสดงว่าเราโดนหลอกซะแล้วล่ะสมานพ
คงจะเป็นท่านลุง
เสียงเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดลุงจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสียงของไอ้ขนุนลูกชายของลุงเอง
เป็นอย่างนั้นหรือท่านลุง
มึงนี่มันเล